สวัสดีครับผมบอมโบโชว์จานเด็ดวันนี้นะครับก็อยู่กันที่ศาลเจ้าพ่อเสือครับผมวันนี้เราจะมาทำพิธีเสริมดวงชะตากันนิดนึงนะครับผมเกิดปีแพะแล้วมันชงร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเราก็จะมากับเชฟพี่ลูกเกดด้วยครับผมมาสเตอร์เชฟนี่ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับผมปีนี้พี่ชงไหมพี่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ไม่ชงค่ะ ถือว่ามาเป็นเพื่อนน้องบอมแล้วกันนะคะ
ปีนี้ก็ยังต้องใส่แมสอยู่นะครับคุณผู้ชมไป วันนี้เราก็จะมาหาของกินแถวนี้อร่อยๆกัน
ว้าว เรื่องของกินไว้ใจพี่ลูกเกดเลยค่ะ
<laughs> ชอบมาก ทีมงานแอบกระซิบมาว่ามีเผือกทอดร้านนึงอร่อยมาก
เผือกอะเป็นของที่พี่ลูกเกดชอบอยู่แล้ว
ชอบเผือกชอบเผือก
ไม่ไม่ใช่
ไม่ชอบกินเผือกโอเค
ชอบกินเผือก
ไปที่ร้านกันเลยดีกว่าไปเลย เจนีเผือกหิมะครับ
ว้าว
อันนี้ก็ แอบดูเขากำลังทอดสดๆเลยนี่
ทำกันตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
จริงๆแล้ววันนี้ผมจะไม่สาธิตแรงทั้งสิ้นแล้วนะเข้าไปอยู่สตูปุ๊บผมจะให้พี่ลูกเกดทำทั้งหมดได้ปะ
ไม่ได้ เราต้องรับผิดชอบร่วมกันส
ไม่ต้องผมไว้ใจพี่
ิ
ผมไม่เคยทำเหมือนไม่เคยทำเหมือนสักเทปเลย
เหรอ
ใช่
มันจะร้อนนะคะข้างในมันจะร้อนมาก
ร้อนข้างในเนอะร้อนในร้อนในร้อนข้างใน
จริงเหรอครับ ต้องรอเย็นเลยเหรออีกหลายชั่วโมงเลยนะ
ก็ห้าโมงก็ได้ค่อยกิน กิน
ก็นี่ครับผมได้มาแล้วนะครับเผือกหิมะ
ไม่
เผือกหิมะครับผม
ไม่ไม่มีพี่ได้แย่เลยเนี่ย
<laughs> ชนเผือกหน่อยครับผม
ชนชน ชนชน
อันนี้คือร้อนๆเลยนะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องแอบกลับเบาๆก่อนร้อนร้อนเลย
มันน้ำตาลเกาะกำลังดีมันไม่หวานเกินไปน้องน้องบอมแล้วก็หอม
มันมีความเค็มปลาแรมปลาแรมด้วยเนาะ
ใช่ใช่มันจะไม่เลี่ยนมันใช้เกลือตัดเฮ้ยเราต้องลืมห้ามตอนไปทำต้องอย่าลืมใส่เกลือนะ
อืม ก็เดี๋ยวไปตามดูที่สตูครับว่าเราสองคนนั้นจะทำเผือกหิมะออกมาได้คล้ายเจนีมากน้อยแค่ไหนครับ หลังจากที่ไปไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือมานะครับซึ่งเราไม่สามารถเก็บภาพบรรยากาศมาให้คุณผู้ชมดูได้แล้วก็ขอพรหนึ่งอย่างว่าขอให้เราได้กินของอร่อยอร่อยฝีมือของเชฟพี่ลูกเกดนะครับ
คือเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะอร่อยไหม
<laughs> อย่าเพิ่ง ใช่ก็ไปที่ร้านเจนีเผือกทอดมานะก็เดี๋ยวเราจะมาทำ
ใช่ร้านดังร้านดัง
ร้านดังเลยแล้วเราจะมาทำให้ดูว่าเจนีหรือจะสู้เจลูกเกดเราได้ครับ
มีมีแค่น้ำมัน มีน้ำตาลทราย มีต้นหอม มีใบเตย แล้วก็เผือกใช่ปะ
เผือก
เออเผือกเผือกหอม
มันปะ อ๋อเผือกหอมเผือกหอม
เผือกหอม
ซึ่งเผือกหอมเนี่ยเราแอบแอบซื้อที่ร้านเขามาเลย
ใช่เพราะว่าต้องเป็นใช้เผือกแบบ
ใช่
พันธุ์พิเศษ แล้วก็แบบคัดมาแบบหัวใหญ่ๆแบบนี้เนอะอ่ะ
ใช่ครับผม อะอะไร
เอาก็ได้ผู้หญิงทำก็ได้ ทำเองก็ได้เจ๊ทำเองก็ได้
ดีใจมากเลย งานผมทำเองงานผมทำเองก็ได้
ก็ได้ โอ้ย
ได้ไหม
มีน่ากลัวมากเลยอันนี้ยืนมองดูเฉยๆเลยเหรอ
ใช่ให้กำลังใจ เออผมเพิ่งรู้นะไม่เคยทำเมนูเผือกมาก่อน
ว่า อือหือ
ว่าเขาห้ามล้างน้ำ
อืมเพราะว่าล้างทำไมถึงล้างไม่ได้อะไม่ไม่รู้เลย
เพราะว่ามันจะเขาเรียกว่ามันจะคันมั้ง
มันจะคล้ำใช่ไหม
มันจะคันหมายถึงว่ามันจะคันมือ
เราเหรอเพราะมันคงมียางปะ
ใช่คันมือเรา
ดูคล่องแคล่วเนาะ
อ้าว
เออผู้ชายทำกับข้าวเลยนะเนี่ยพร้อมออกเรือนหรือยัง
ใช่ครับผม ไม่มีใครสนใจเลยอ่ะพี่หาให้หน่อยดี
จริงเหรอโอ
อืม้
ยแบบนี้
ตอนนี้น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะ
ลองสักเซตหนึ่งไหม
เฮ้ยใส่หมดเลยบอมโบต้องมั่นใจกินไม่ได้ไม่เป็นไร
เอาเลย
สวยก็พอ
เอาเลย สวยอ่ะ
จริงๆก็อยากให้เทฟึบเดียวเลยนะ
ตั้งแต่อยู่มาเพิ่งเคยได้ใช้กระทะทองเหลืองของตัวเองก็วันนี้ก็เลยปลื้มนิดนึง
มันใกล้ๆกับทองแดงนิดไปนิดหนึ่ง จริงๆใบเตยเนี่ยมันเหมือนว่าทอดในน้ำมันก็จะมีกลิ่นใบเตย
โอ้ยต้องใส่ใบเตยด้วยลื
ใช่
มเพื่อใจเย็นหั่นก่อน
ไม่ติด หั่นอีกเหรอ
เออเอาสักสองนิ้ว เอาให้มันดูปราณีตหน่อย
โอเคโอเคโอเคแต่ตอนนี้ด้านล่างเผือกเผือกเริ่มไหม้แล้วนะเพราะว่าติดกับกระทะ
เริ่มเหมือนไก่ทอดที่บ้านเลย ว้ายว้ายว้าย ดูดีมากเลยอ่ะ
ขอบคุณครับพี่อย่าชมผมบ่อยได้ไหมผมเขินหมดแล้ว
ครั้งนี้ ชมเผือกเผือก
อ๋อ
ไม่ได้ชมบอม
อุ้ยผมอยากกินมาการองพี่มากเลยอ่ะ
ว้า
อี พี หน้าพี่ต้องมาสอนผมทำมาการองบ้างแล้วนะ
วสบายมาก
อยากกินก็ตอนที่พี่ไปทำมาสเตอร์เชฟ
ตื่นเต้นมาก
จริงเหรออยากรู้มากเลยอ่ะ
จริงๆกรรมการก็ไม่ได้โหดมากนะก็มีมุม moment น่ารักบ้าง
ใช่ แล้วพี่ร้องไห้ทำไม
แล้วก็ ก็มันกลัว
ร้องไห้ยังไงเดี๋ยวอินให้ทีมงานเขา insert
ร้องไห้แบบสวยๆออก
เป็นไรครับร้องไห้ทำไมครับ
หนูดีใจที่หนูทำเสร็จทันเวลา
อ๋อดีใจที่ทำเสร็จทันเวลา
สวยมากเลยตอนนี้เผือกก็กำลังจะสวยละ จริงๆแล้วมันก็สิบนาทีแล้วล่ะ
บอมทำไม่สุกนี่ข้างในเรื่องใหญ่เลยนะ
เชื่อผมไม่สุกเนี่ยคนดูไม่รู้พี่
อ๋อแล้วก็กัดไปแล้วก็ เผือกที่สุกหวานหอมมากอย่างเงี้ยเหรอ
สุกแล้ว
สุกแล้วแน่นอนแต่ชิ้นใหญ่ๆเอาอีกแป๊บหนึ่ง
ใช่ ชิ้นใหญ่แป๊บหนึ่ง
ชิมเลยละกันนะ
อร่อยนะ
ชอบกินเออ
กิน อื้อหือร้อน
ไม่อะ ไม่อะ
สุดยอดลิ้น
ก็โอเคอะ
โอเคโอเค
อร่อยจริงๆเป็นขนมที่อยากทำมานานมากแล้วเพราะเป็นคนชอบแต่ว่าไม่มีโอกาสได้ลองทำเลยวันนี้พอแบบ
มันทำง่ายมากเลยนะ
มันดูยากนะ
แต่เขาไม่ เอาเหรอ
เราไปกินตอนเวลาเราไปร้านอาหารจีนใช่ปะแล้วคือเหมือนกับว่าเวลาที่เราทานข้าวเสร็จอะเราก็จะชอบสั่ง
อืม
เมนูนี้ตลอดเลยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากทำเป็น
อืม อืม
เย้ปิดไฟปิดไฟ
เรียบร้อย
เฮ้ยดูดีมากนะคะทุกคนอาจอาจจะยังไม่เห็น
แล้วเกลือ การกะปริมาณของบอมไม่เคยผิดพลาดมาก่อนดูจากปริมาณแล้ว ใส่ที่ไว้อยู่แล้ว
นี่ดูท่าซะก่อน
แล้วก็เราจะใช้เกลือนิดหน่อยพอได้พอได้หน่อย
เพื่อ
ให้ตัดกลมกล่อมหน่อย
ตัดรสหวานให้รสมันกลมกล่อมนะคะ
แต่มันไม่รู้ใส่หมดเลยเนาะ
เฮ้ยเค็มมากนะครึ่งนึงพอ
เทน้ำเปล่านิดหน่อยพอ
นิดเดียวนะ
โอ้ยมันละลายมันงั้นเดี๋ยวมันจะเป็นน้ำตาลไหม้คาราเมลไปนิดนึง
โอ้โห
ใบเตยโยนลงมา
อย่าเพิ่งทำลายข้าวของนะจะเสร็จ
เดี๋ยวกำลังจะไหม้แล้วจะไหม้แล้ว
ไปแล้วมันไม่ทันแล้วมันไหม้ไปแล้ว
ผลจากการทดลองรอบแรกนะครับผมน้ำตาลไหม้แล้วน้ำตาลไหม้ก็เลยอาจจะต้องหยุดไว้แต่เพียงเท่านี้อย่าฝืนเพราะว่าถ้าฝืนเดี๋ยวจะไม่ได้กิน
ไม่ไหวอย่าฝืนค่ะ
ไม่ไหวอย่าฝืนตอนนี้เอาใหม่
เออไม่คิดว่าจะเป็นคนทำกับข้าวได้แบบนี้อ่ะคือรู้เลยว่าเป็นคนทำกับข้าวจริงอ่ะบอมมีเมนูในใจแบบเมนูโปรดที่บอมชอบทำคืออะไรอ่ะ
บอมทำได้ทุกอย่างเลยพี่
ไม่เอาที่อร่อย เอาที่ เอาที่บอมทำแล้วอร่อยอ่ะคนเรามันจะมีเมนู
เขินเลยนะผมขอใบเตยก่อน <laughs> ผมเขินเลย
ไม่ คนเรามันจะมีเมนูที่ได้ทำอร่อยมากอยู่หนึ่งเมน
อาหารไทูยผมชอบทำพวกแกงกะทิทุกอย่างเลย หรอ
เฮ้ยดูดีมากเลยค่ะทุกคน
ชมอีกแล้วอ่ะเขิน
Amazing มากๆเผือกนะคะที่ดูดี
โอ้โหนี่ผมต้องถือว่าต้อง
คนผัดก็ดูดีค่ะคนผัดก็ดูดี
ยังกระทะทองเหลือง
ร่อนไหมล่ะร่อนด้วย โยนด้วย อยากชิมชิมที่คลุกนะ
โอ้โห ชิมเลยพี่เอาเลย
เอาไม่ออกอ่ะ
มีเริ่มแล้วเริ่มแล้ว ผมว่า <laughs> อย่าเสี่ยงเลย
รสคาราเมล
นี่นี่ดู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 
รสใหม่ คู่แข่งเจนี
เป็น
เจ๊บอมเผือก
เจ๊บอมเผือก
คาราเมลหรือเผือกไหม
ไปไหนเรามานี่ก่อนมาชิมก่อน อยู่ตรงกลางเลยครับผมเป็นผู้โชคดีที่ได้มา
ตายแล้ว
ชิม
อืม
เดี๋ยวฮัลโหล เผือกอร่อยว่ะ
อร่อยอยู่ดูทำดีมากเลย
ดี
ดูกลัวเนาะ
ของเราเผือกนุ่มมาก
ความความนิ่มเหมือนกันเลยนะ
ว้าว
คำแรก
อืม
คำแรกเค็ม
เห็น
อืม
<laughs> เห็นปะ
แต่
บอกแล้ว
แต่ มันกลบด้วยหวาน มันลงตัว
อืม จริงมากจริงมาก
ลงตัวลงตัว
ลงตัว
ความเหมือน
ครับผม
ไม่เหมือนเพราะขอขอชิ้นใหญ่กว่าแต่บอลทำ
ไม่เหมือน
อืม
ความเหมือนของแล้วรสชาติล่ะ
อร่อยกว่า
รสชาติเหมือนกันเลย
เหมือนกันเลย
ใช้คำว่าเหมือนกันเลย
อร่อยกว่าด้วย
เต็มสิบ
ให้เก้าแล้วกันให้เก้า
แต่ว่าพี่เกดเขาน่าจะให้สิบละ
แน่นอนอ่ะชิ้นที่สาม
ไอ้ น่า
จริงเหรอ
แล้วอ่ะ
รักโอ้โห
ใจดีมาก
อร่อยนะ
ให้สิบสองเลย
สิบสองเลยอ่ะขอบคุณมากครับผม
หลังจากที่เราได้ทำตัวเผือกหิมะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเฮ้ยพี่ลูกเกด
ครับผม
Amazing ในตัวบอมมากๆจริงๆเออก็คือว่าทำออกมาได้ดีมากๆส่วนตัวแล้วพี่ลูกเกดนะ
Amazing เลยใช่ไหม
ชอบมากเป็นคนชอบทานเผือกอยู่แล้วแล้วก็
อืม
มอมอ่ะรสชาติเขาแบบเข้มข้น
อืม
แล้วก็น้ำตาลเนี่ยเกาะแน่นทุกอนูคือพี่ลูกเกดชอบทานอะไรหวานๆไงพี่ลูกเกดรู้สึกว่าเอ้ยเราจะกินของหวานแล้วก็กินให้มันสุดไปเลย
เออ ใช่ คือขั้นตอนมันไม่ได้ยาก
ไม่ยากเฮ้ยไม่ยากเลยพี่คิดมาตลอดว่าไอ้เผือกหิมะเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยาก
อย่างที่เห็นเลยมันไม่ยาก
พี่คิดเองไง
ไม่ยากเพราะไม่ต้องล้างเผือกด้วย
ไม่ได้ลงมือทำ สรุปก็คือเผือกนะคะ ต้องใช้เผือกหอม ตัดรสชาติความหวานไม่ให้มันหวานเลี่ยนมากๆด้วยเกลือ
ครับ
แล้วก็กลิ่นหอมของต้นหอมนะคะ แล้วก็ให้มีกลิ่นหอมของใบเตยด้วย
ครับ ใช่ครับผมก็บอมโบวันนี้ดูมีสาระเป็นพิเศษนะครับผมเพราะว่ามีแขกรับเชิญสุดพิเศษนั่นก็คือพี่ลูกเกด
ไม่
นั่นเอง
<laughs> ถ้าไม่ได้พูดอะไรตรงนี้คือจะไม่ได้ทำอะไรแล้ว
<laughs> บอมโบโชว์จานเด็ดวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ลูกเกดมากๆครับ
<laughs> ขอบคุณมากอยากมาอีกอ่ะ
ขอบคุณมากจริงๆ อีพี หน้านะครับผมอยากให้พี่มาสอนทำมาการอง
ว้าจริงเหรอนี่นี่เรื่องจริงปะเนี่ย
พูดจริงพูดจริง
โอเคโอเคโอเค
อยากให้พี่ๆเขาบอก ก็สำหรับวันนี้นะครับบอมโบโชว์จานเด็ดของเราต้องขอตัวลาไปก่อนจริงๆนะแต่ยังไม่อยากไปเลยครับอยากอยู่พี่ลูกเกดนานๆนะครับผมถ้าใครที่ดูคลิปนี้ของบอมแล้วแล้วชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับถ้าใครที่อยากจะติดตามบอมไปนานๆก็ฝากกด
โอเค
subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนคอยดูพวกเราไปนานๆด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้บอมโบโชว์จานเด็ด น้องบอมกับพี่ลูกเกดขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ